สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเต้นเพลง รักแค่แก่คน เอ๊ะอะไรนะมาฟังกันก่อน รักแค่แก่ มองข้างใครอยู่ไปก่อนนะคะ ขอให้ได้10,000ก็พอ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่รักได้ไง ขอโทษถ้าเราแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบแม้มีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใด สัญญาจะไม่เจ้าชู้เขามีแค่แกเคียงกายต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้ให้นานเท่านานให้นานเท่านาน
ต่อไปมาร้องเพลงกัน เดี๋ยวพี่ยังกลับก่อนนะอุ๊ย พี่สนุก เดี๋ยวพี่ไป มาแล้ว พี่ทำของ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่รักได้ไง ขอโทษถ้าเราแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบแม้มีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใด สัญญาจะไม่เจ้าชู้เขามีแค่แกเคียงกายต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้ให้นานเท่านานให้นานเท่านาน
อันนี้มีเสียงเพลงพิณมาด้วยนะ พี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เลยเอาเสียงเพลงเข้ามา อันนี้จากแอปหนึ่งนะคะไม่มีโฆษณา
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
แต่เท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ ไป
จากไอ้คนเศร้ามองไม่แกเข้ามาก็ยิ้มได
พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ
้ เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้เขาจะเข้าสัญญาไม่ทิ้งแกแน่นอน
ยังไงก็ไปกดใจที่พี่ลงด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าเราได้เจอจะกอดให้แน่นพอ
ของโก
และแกต้องยิ้มมากแกต้องยิ้มกว้าง
ผู้ติดตามจะ 70,000 แล้วขอ
อย่าอ่อนแอที่รักก็ยังมีเขาคอยเคียงข้างขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พาให้พบกันบอกกับตัวเองเสมอคนเนี้ยกูรักจัง
10,000 นะ อันนี้พี่แบบนอนดึกตลอดเที่ยงคืนพี่นอนเที่ยงคืนพี่นอน เพราะว่าพี่เดี๋ยวนี้พี่ติดเกมอะ Roblox ใครเล่น
รักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได
ไปดูพี่ได้นะ เดี๋ยว้พี่แบบ
คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห
พี่ไม่ได้ทำ TikTok นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายจากเครื่องแม่แล้วจะมาลงโอเคนะคะ
้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
แต่บางทีอาจจะไม่ได้นะคะแม่ใช้ทำงานนะ
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
<laughs> มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราแวะคุยกันก่อนเนาะ
เรา รัก
ทุกคนคะคือแบบ ดีใจมาก ยังไงเราก็ขอให้10,000ก็แล้วกัน ทุกคนคือแบบ เราทำใบงานหนึ่งมาให้ดู นี่ อุ๊ยอย่าเพิ่งได้เห็นสิด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้พี่เขียนมั่วพี่ทำจากกระดาษ A4 นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะเปิดเข้ามานี่เป็นไง อันนี้พี่ไปหาวิธีการทำครูที่โรงเรียนของ โรงเรียนคลองเกลือ เขาสนับสนุนนะคะ อันนี้พี่ก็เลยมาลองทำที่บ้านเพราะพี่ทำหาย แต่พี่เก็บก่อน อันนี้พี่ก็ทำอีกแต่ว่าพี่ยังทำยังไม่เสร็จ ทุกคนใครที่เข้ามากดไลค์พี่ถึง10,000เดี๋ยวพี่จะไปดูน้องนะคะ ถ้าพี่เจอใน TikTok เดี๋ยวพี่จะไปกดใจให้รัวๆทุกคลิป แล้วก็ ใบงานนี้เดี๋ยวพี่จะระบายสีตักให้แล้วก็จะส่งให้นะ
อย่าโทรมานะลูก
ค่ะ เสียงแม่เสียงแม่ทุกคนคือเราจะไปเจอในทุกคนมีแบบเกม Roblox โอเค ชื่อพี่ก็จะเป็นแบบจะมี H แล้วก็666นะไปดูกัน นะ เดี๋ยวพี่คุยกับแม่ก่อนว่าอนุญาตไหมเห็นคะถ้าอนุญาตเดี๋ยวพี่มาลงให้ดูเห็นนะ เดี๋ยวไปเจอกันเกม Among Us โอเคไหมใครเป็นฆาตกรก็บอกพี่ได้นะพี่จะได้ไม่โดนฆ่า <laughs> ฟันพี่หลุดไปแล้ว1 ซี่ เดี๋ยวพี่เก็บก่อน พี่มีตุ๊กตามาให้ดู ตุ๊กตาพี่ยังเล่นอยู่นะถ้าพี่ไม่เล่นเดี๋ยวพี่จะส่งให้ พี่เอามาให้เตยกัน อันนี้ มาแล้วค่ะ อันนี้เสื้อสั่งจากร้านนะแม่ซื้อให้ นี่อันนี้คือตัวแรก น่ารักไหม ใครบอกน่ารักกดใจพี่ได้ อุ๊ย ไปดูคลิปพี่แล้วกดใจให้พี่ด้วยนะทุกคลิปนะ ถ้างั้นพี่ไม่กดใจให้ใน TikTok นะ แล้วก็ YouTube นะ พี่ไปตอนนี้หนูกำลังติดตามพี่อยู่นะ แล้วก็ทุกคนเลยพี่ติดตามให้อยู่ นี่พี่ติดตามให้ทุกช่อง สองตัวนี้ถ้าพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะยกให้ แต่ตัวนี้พี่โดนกดทุกคืนเลย บ๊ายบาย กดไลค์พี่แหละ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพี่เอาไปลง